อยากจะซื้อจักรยานมาปั่นสักคัน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ เมื่อคุณอยากจะเริ่มต้นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการปั่นจักรยาน แน่นอนครับ คุณก็จะต้องมีคำถามอยู่ในใจว่า เอ๊ะ แล้วฉันควรจะซื้อจักรยานแบบไหนดี ควรจะตั้งงบประมาณยังไงดี เอ๊ะ แบบไหนที่จะตอบโจทย์ของคุณได้ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ ห้า ขั้นตอนการจัดซื้อจักรยาน ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดวัตถุประสงค์ให้ได้ก่อนนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะซื้อจักรยานมาทำอะไร เพื่อออกกำลังกาย เพื่อเดินทางไปทำงาน เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆ ด้วยการปั่นจักรยาน หรือเพื่อการผจญภัยอันตื่นเต้นเร้าใจ อะไรก็ตามแต่ เพราะว่าวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถก้าวไปอีกขั้นหนึ่งที่จะระบุได้นะครับว่าคุณควรจะใช้จักรยานแบบไหนดี ขั้นตอนที่สอง กำหนดประเภทรถ ก็คือจากข้อที่หนึ่งเรารู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะปั่นจักรยานเพื่อวัตถุประสงค์อะไร อย่างเช่น เพื่อการออกกำลังกาย เพื่อการออกกำลังกายเนี่ยเป็นจักรยานอะไรก็ได้นะครับ จักรยานแม่บ้าน จักรยานเสือหมอบ จักรยานเสือภูเขา จักรยานไฮบริด จักรยานพับ อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการแบบออกกำลังกาย แบบออกแรงไม่เยอะ แต่รถไปเร็วๆ ก็แน่นอนครับ เสือหมอบหรือไฮบริดก็เป็นคำตอบได้นะครับ หรือต้องการออกกำลังกายแบบที่ว่า เออ ไปขี่ตามป่าตามเขา ก็เสือภูเขา อะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเรียกว่าเฉพาะเจาะจง หรือต้องการเดินทางปั่นไปท่องเที่ยวไกลๆนะครับ อ่า มีสัมภาระไปด้วยนะครับ ไป ไปกางเต็นท์ที่โน่นที่นี่ ก็จักรยานทัวริงนะครับ หรือ <laughs> คุณต้องการแบบว่า เอ้ย ปั่นจักรยานไปทำงานนะครับ ไปเช้าเย็นกลับนะครับ อ่า ระยะทางไม่ไกลมากนะครับ ก็จักรยานไฮบริดก็เป็นตัวเลือกที่ดี อะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยจากข้อที่หนึ่งรู้วัตถุประสงค์ จากข้อที่สองคุณก็มาระบุประเภทรถของที่คุณต้องการ ข้อที่สาม กำหนดสเปครถ ก็คือหลังจากที่คุณรู้แล้วนะครับว่าคุณอยากจะได้จักรยานแบบไหน สมมุติว่าคุณอยากได้จักรยานเสือหมอบ คราวนี้คุณก็มากำหนดสเปค อันเนี้ยต้องทำการบ้านนะครับ แต่ว่าก็คือเรามีโจทย์มาแล้วนะครับว่าเออเราต้องการจักรยานเสือหมอบอ่าเราก็เริ่มไปดูเลยครับว่าจักรยานเสือหมอบอย่างที่ว่าครับมีเฟรมแบบไหนบ้าง มีเฟรมรูปทรงอะไรอย่างไร นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่าหาข้อมูลนะครับว่าเออเนี่ยแบบนี้แบบนั้นนะครับ แล้วก็เราสามารถเรียกว่าหาดูข้อมูลนะครับ ตามที่แบบเขาบอกในเว็บไซต์อ่ะที่เขาขายจักรยานอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็จะบอกชัดเจนนะครับว่าเอออันเนี้ยวัสดุเป็นอะไรนะครับ มีเกียร์กี่ speed อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราสามารถเรียกว่าในช่อง Training with Jack ก็ทำนะครับคลิปเกี่ยวกับวิธีการเลือกจักรยานเสือหมอบเอาไว้หลายๆคลิปสามารถมา search ดูได้นะครับอ่าส่วนถ้าเป็นจักรยานแบบอื่นนะครับ เราก็ต้องเรียกว่าทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับอ่าเสือภูเขาเขามีสเปคแบบไหนบ้างเขามีเกียร์แบบไหนอะไรอย่างไรอ่าแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สาม เราเริ่มกำหนดสเปคชัดเจน และงบประมาณเริ่มชัดเจนแล้วอ่าอย่างเช่นนะครับอ่าสมมติคุณบอกว่าอยากจะเริ่มแบบเออปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเฉยๆนะครับอ่าแนะนำว่าถ้าเป็นเสือหมอบนะครับ งบประมาณก็คือ สองหมื่น ลงมา อันเนี้ยเพื่อสุขภาพเฉยๆนะครับ หรือบางคนแบบเอ้ยเผื่อเอาไว้แข่งด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ สองหมื่น ขึ้นไปนะขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อแข่งนะครับก็ สองหมื่น ขึ้นไป ถ้าสมมุติว่าซื้อมาประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กว่าๆเนี่ยอ่าต่อไปถ้าเวลาเราอยากไปแข่งเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนล้อสักนิดหนึ่ง อัพล้ออีกหน่อย อะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าไปแข่งได้แล้ว เพราะสเปคเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วเหลือแค่เปลี่ยนล้ออย่างเดียว หรือบางรุ่นถ้าแบบราคาสูงๆอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แข่งได้เลยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่สามกำหนดสเปคระบุชัดเจนแล้วว่าเอ้ยเราจะเอาไอ้รถแบบนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ตามที่เราชอบเลยนะครับผม ข้อที่สี่จัดซื้อ จัดซื้อคราวนี้เราก็ต้องดูนะครับว่าเออเราเนี่ยจะซื้อที่ไหนนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยสั่งซื้อออนไลน์ก็มีนะครับ หรือนะครับทางที่ดีผมแนะนำนะผมเองเนี่ยแนะนำแบบนี้ก็คือว่าควรไปที่ร้านจักรยานนะครับ ร้านจักรยานที่เรียกว่าเราอาจจะสอบถามจากเพื่อนๆที่เขาปั่นจักรยานอยู่นะครับ ว่าเออแถวบ้านเราเนี่ยมีร้านจักรยานอะไรที่แบบว่าเชื่อถือได้แนะนำจริงใจอะไรแบบนี้มีประสบการณ์จริงที่แบบว่าแนะนำลูกค้าได้นะครับ เราควรจะไปที่ร้านนะครับ เพราะว่านะครับราคาเนี่ยผมเรียกว่าในในท้องตลาดราคาเนี่ยมันไม่ค่อยหนีกันหรอกนะครับ แต่นะครับการบริการอะไรพวกนี้อาจจะแตกต่างกันและคำแนะนำนะครับ และที่สำคัญนะครับให้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือว่าไซส์ของจักรยานสำคัญมากๆนะครับ ว่าเราควรจะไปเลือกที่ร้านนะเพื่อว่าเราจะได้ลองดูนะครับว่าไอ้ไซส์ของรุ่นที่เราต้องการเนี่ยมันได้กับเราหรือเปล่านะครับอาจจะต้องลองคล่อมดูลองขี่ดูว่าเอ้ยเรารู้สึกอย่างไรนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราซื้อผิดไซส์มานะครับ โอกาสที่ว่าจะแก้ไขเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะนั้นแนะนำขั้นตอนการจัดซื้อควรไปที่ร้านจักรยานสอบถามเพื่อนแถวบ้านนะครับ ว่าเออร้านไหนนะครับผมอ่าแล้วเราก็ลองไปปรึกษาที่ร้านเขาดูเขาจะสามารถให้คำแนะนำดีๆได้ ขั้นตอนที่ห้า ปรับแต่ง เราซื้อรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราอาจจะซื้อแบบว่ารถสำเร็จนะครับหรือบางคนไปสั่งแบบร้านประกอบมานะครับว่าเป็นรถแบบนี้แบบนั้นตามที่สเปคที่เรากำหนดนะครับอะไรก็ตามแต่แต่ว่าเวลาที่เราเอามาใช้งานจริงเวลาที่เราเอามาปั่นจริงนะครับเราปั่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีการเรียกว่าปรับแต่งหรือนะครับเรียกว่าทำ fitting นั่นเองนะครับอ่า fitting นะครับอาจจะปรับอานสูงต่ำอ่าปั้งคีดทำโน่นทำนี่อะไรก็ตามแต่นะครับอ่าลอง search คำว่า bike fitting ในช่องผมก็มีให้ดูนะครับว่าเออเนี่ยวิธีการ fitting คร่าวๆด้วยตัวเองนะครับเออมันทำยังไงนะครับก็คือลองปั่นและลองปรับดู fitting แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์เลยก็ไปหาร้านที่เขามีบริการ fitting มันก็จะได้เรียกว่าทีเดียวจบไม่ต้องลองผิดลองถูกเยอะอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ขี่ไปปรับแต่งไปนะครับบางคนเนี่ยไออานที่ติดรถมานั่งไปอาจจะไม่สบายก้นนะครับเราอาจจะต้องไปซื้ออานใหม่ที่เหมาะกับก้นของเราอะไรแบบนี้นะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ต้องมีการเรียกว่าปรับแต่งเพื่อว่าให้เข้ากับตัวของเรามากที่สุดนะครับคือปรับรถให้เข้ากับตัวของเรานะครับไม่ใช่ปรับตัวของเราให้เข้ากับรถนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือขั้นตอนที่ห้านะครับซื้อมาแล้วมันไม่ใช่ว่าจบนะครับซื้อมาแล้วเราก็ต้องแบบว่าพัฒนามันต่อไปถ้าเรารักที่จะออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน โอเคครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้นำห้าขั้นตอนนี้นะครับนำไปปรับใช้ในการเลือกว่าเลือกหาจักรยานที่เหมาะสมกับตัวคุณและงบประมาณของคุณนะครับอ่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปเรียกว่าเริ่มต้นนะครับในซีรีส์การเรียกว่าจัดซื้อจักรยานนะครับอ่าต่อไปเนี่ยผมก็จะเริ่มลง detail มากๆขึ้นในคลิปต่อๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันได้ต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ส่วนเพื่อนๆนะครับที่เรียกว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับ Training with Jack ผมมีกิจกรรมปั่นจักรยานกับ Training with Jack ในโปรแกรม One Lap ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ วันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยเวลา สิบเก้านาฬิกาส่วนวันพุธเนี่ยเวลา สิบแปดนาฬิกาเรามาปั่นจักรยานด้วยกันนะครับสร้างความแข็งแรงด้วยกันในโปรแกรม One Lap นะครับผมใช้เวลาน้อยปั่นปลอดภัยได้ผลจริง <laughs> มาปั่นด้วยกันนะครับสร้างความแข็งแรงด้วยกันและถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามกันได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่าน ห้าขั้นตอนการจัดซื้อจักรยาน กับ ห้าขั้นตอนการ กับ ห้าขั้นตอนการจัดซื้อจักรยาน กับ ห้าขั้นตอนการจัดซื้อจักรยาน